เฮ้ยโยสวัสดีครับ เราอยู่ในเกม เกมอะไรวะ น่าจะเป็นแบบแนว Tower Defense ที่ชื่อว่า Skibidi Tower Defense เกาะกระแสชัดๆ เอ้ย คือ map นี้มันสนุกมากครับ ผมแอบไปเล่นมานิดนึงแล้วก็เลยมีตัวนิดหน่อยอะนะ เล่นมาประมาณ 2 วัน แต่ลืมอัดคลิป นั่นแหละครับ โอเค งั้นเราก็จะหา โอเคครับ เราไปเข้ากับเขาดีกว่า ผมเล่นคนเดียวผมไม่ชนะสักครั้งครับ เราต้องเกาะเพื่อนกิน ระหว่างรอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ นั่นแหละ สิ่งที่คุณควรทำ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะวาง TV Man ก่อนนะ เพราะว่าผมตังค์ไม่พอซื้ออัปเกรด Titan Cameraman วางตรงนี้เลย โอ้ไม่นะ ตัวหลุดไปเต็มเลย ผมจะรอดไหมเนี่ย ซึ่งเรามากันสี่คนเราก็น่าจะรอดแหละ เพราะว่าอ้ายมาสี่คน สี่คน หลุดมาเพียบเลย เพื่อนวางตัวหน่อยสิ หรือว่าทุกคนตังค์หมดกันแล้วนะ จบแล้วเหรอ เราแพ้แล้ว แพ้ตั้งแต่กดเข้ามาแล้ว ไม่ เรายังไม่แพ้ นี่เป็นไงล่ะ โอเค มันไม่ตายเราแพ้แล้ว มันจบแล้ว หวังว่าเพื่อนจะวางตัวนะ ไม่เป็นไรสองตัวปล่อยไปแล้วครับ เพื่อนวางตัวตรงนี้ก็ดีนั่นแหละ มันเริ่มหลุดแล้วสิ เราซวยอีกแล้ว อุ้ย เพื่อนวาง big car big speaker man เอ้ย large speaker man แล้ว เราก็น่าจะได้ มันตีแรงมากเลยครับ โอเค เรามีตัวนี้ด้วย เครื่องบินปล่อยทหารจิ๋ว แต่ตอนนี้เราก็น่าจะได้ เราก็น่าจะมีโอกาสชนะ รอผมเก็บตังค์ซื้อ Titan Camera อัปเกรดก่อน ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนข้างหน้า โอ้โหยโอเค เราชนะแล้วล่ะ ไอตัวนี้เก่งมาก ผมเคยไปลงแล้วก็เจอไอตัวเนี้ยมันปล่อยเลเซอร์รัวๆเลย โอเคครับ ทำไมมันนิ่มอย่างนี้ เก็บตังค์แป๊บนึง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยมากทุกคนมากินแล้วทุกคนทุกอย่างในโลกใบนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยมากครับขอแนะนำให้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งมากเพราะมันอร่อยจริงๆครับผมไม่ได้โม้มันอร่อยมากเลยครับข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยทุกคนควรกินมากๆเลยครับขอบคุณครับโอเคครับมีตัวหลุดมาเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเหนียวไก่ที่ผมกำลังกินอยู่มันกำลังจะสุกเลยครับแต่แนะนำให้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งมากครับข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยจริงๆครับขอบคุณครับที่ฟังผมพูดจนจบครับผมจะแปลออกได้ครับเนี่ยผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคครับ ตอนนี้ตังค์ผมเริ่มเยอะแล้ว ซึ่งผมจะวาง Titan Cameraman แถวๆนี้ไหม ดีไหม แต่ผมว่ามันไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่ งั้นขอวางตรงนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เราวางได้แล้ว แต่ดูจากทรงแล้ว มันคงหลุดมาได้ไม่ถึงตรงนี้หรอก เพราะว่ามันโดนเพื่อนจัดการก่อนอ่ะ ดูตัวเพื่อนดิ ตัวเพื่อนโคตรโหดอ่ะ โอเคครับ เราจะตัดไปตอนอัปเกรด Titan Cameraman แล้ว Titan Cameraman อัปเกรดชิง โอเคครับ ตอนนี้ผมได้อัปเกรด Titan Cameraman แล้ว ซึ่งมีปืนเพิ่มขึ้นมาหนึ่งกระบอก ตรงหัวไหล่ มันก็ตั้งแต่เมื่อกี้มันก็ไม่มีตัวหลุดมาถึง Titan Cameraman ผมได้เลย ต้องรอไอ้ตัวที่มันเป็นอึดๆ วิ่งเร็วๆ แต่มันชอบหมุนแถวๆ ริมๆ อ่ะ ก็ไม่รู้มันจะหลุดมาได้ถึงเปล่านะ ตัวเพื่อนแม่งโคตรโหด แถมนับวันเพื่อนยิ่งอัปเกรดให้มันโหดขึ้นด้วย โอเคครับ เราขอตัดไปตอนมีตัวตึงๆ มาหน่อย อัปเกรดอีกรอบ โอเค ต่อไปต้องใช้เงิน 4,000 ในการอัปเกรด Titan Cameraman โอเค ตัดมาตังค์ก็ถึงละ กด โอเค ต่อไป 8,000 โอ้โห ขึ้นคูณสอง โอเค ผมอัปเกรดจนแม็กละ ได้เวลาสร้างตัวที่สอง เพราะว่าตัวแรกเราแม็กแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้ค่อยใช้ประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากเพื่อนเก็บหมดเลย เวฟที่ 30 ละ ใกล้จบแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมวางตัว Titan Camera ไปหลายตัวอยู่ ประมาณสามตัวได้ อัปเกรดแป๊บ อัปเกรดตัวใหม่ อัปเกรดทีขึ้นสามระดับเลย เราตัดตอนที่บอสมาดีกว่า แบบนี้มันน่าเบื่อมากเลยครับ โอเค มันมาแล้ว จีเหลี่ยม จีเหลี่ยม เหลี่ยมมากเลยครับในซีรีส์ ฆ่ามันทุกคน เพื่อตังค์ 200 เอาไปสุ่มตัว แล้วก็ได้เกลือ โอเค ตอนนี้มันก็จบแล้วครับ บ๊ายบาย Say goodbye.